สนุกเป็นคู่ขาดกันไม่ได้กับน้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าว Kato
สวัสดีค่ะแบมค่ะจำกันได้ใช่ไหมเอ่ยอ่าวันนี้นะคะเราจะมาสนุกเป็นคู่ขาดกันไม่ได้กับน้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าว Kato ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเอาใจสาวๆโดยเฉพาะเลยค่ะ เพราะว่าของหวานเนี่ยเป็นสิ่งที่คู่กับสาวๆเหมือนกับน้ำผลไม้ Kato ที่คู่กับวุ้นมะพร้าวนะคะ เป็นสิ่งที่คู่กันขาดกันไม่ได้ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้แบมจะพาเพื่อนๆไปชมร้านไหนเนี่ยงั้นเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ ร้านมิสเตอร์โจนะคะ ร้านเค้กกับสาวๆนั้นเรียกว่าเกิดมาคู่กันเลยก็ว่าได้ค่ะ ยิ่งถ้าภายในเนี่ยมีของกระจุกกระจิกน่ารักเป็นของประดับตกแต่งด้วยแล้วก็คงจะเพลิดเพลินกับการถ่ายภาพสวยๆพร้อมกับการลิ้มรสของเค้กค่ะ จุดสำคัญของร้านเนี้ยแน่นอนว่าต้องเป็นที่ชั้นวางขนมซึ่งตั้งเด่นอยู่กลางร้านค่ะ เต็มไปด้วยเค้กกว่า ยี่สิบ ชนิดแน่สีสันสวยสดงดงามยั่วยวนสายตาจนเลือกไม่ถูกกันเลย งั้นไปลองกันให้ได้นะคะ
โฉมใหม่ต้องลอง อยู่ด้วยกันยังไงก็สนุกกับรสชาติน้ำผลไม้และวุ้นมะพร้าวเต็มเต็มคำ หาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป
ค่ะสาวๆกับเค้กเนี่ยขาดกันไม่ได้เลยนะคะ ในส่วนตัวแล้วเนี่ยแบมก็ชอบทานเค้กเหมือนกันค่ะ ก็ตระเวนทานเค้กไปทั่วตามแบบฉบับของสาวๆนั่นแหละค่ะ ยังไงนะคะแบมก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยให้ไปติดตามแล้วก็ดูความเคลื่อนไหวของเราว่าเราจะมีอะไรสนุกๆมาให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช กาโตฟู้ดแอนด์ฟัน ค่ะ อย่าลืมไปชมกันนะคะ วันนี้แบมต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย